สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกท่านเลยนะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 ตุลาคมนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกัน ผมขออนุญาตชี้แจงก่อนเลยนะครับว่าไมค์ตัวเก่าของผมมันเสียนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เป็นการชั่วคราวก่อน เสียงอาจจะไม่ชัดไม่เพราะเหมือนเดิมนะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าชั่วคราวนะกำลังสั่งซื้อไมค์ตัวใหม่อยู่นะครับผมสำหรับใครที่เดี๋ยวเข้ามาถามว่า เฮ้ยทำไมพี่การเสียงไม่เพราะเหมือนเดิม ก็แปลว่ากด skip ข้ามช่วงนี้แน่นอนเลยนะครับนะฝากสปอนเซอร์ด้วยครับกระเบนเน็บนั่นเองใครปวดหลังปวดเข่าปวดเอวต้องการยาคลายกล้ามเนื้อ ติดต่อไปสั่งซื้อกระเบนเน็บได้เลยนะครับ ช่องทางในภาพมี Facebook มี Line แอดและเบอร์โทรศัพท์ครับ โอเค วันนี้มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ 2 กองหลังมาฝากกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้เนาะเมื่อวานครับมีการอัปเดตออกมาจากเว็บไซต์ทางการของสโมสรนะครับบอกว่าสาเหตุที่เอริกไบยี่ไม่ได้มีชื่อเดินทางไปกับทีมนะครับที่ไปลุยศึก UCL ที่ปารีสเนี่ยในเกมล่าสุด ก็เพราะว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับเป็น muscular pain นะและอาจจะต้องพักยาว 3-4 สัปดาห์ด้วยกันนะครับโหพักเป็นหลักเดือนอีกแล้วไบยี่นี่แทบจะไม่ลงเลยใช่ไหมเนี่ยนะครับก็ก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวว่าเจ้าตัวเจ็บมาจากเกมช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับกับไอวอรี่โคสต์เจ็บไปเหมือนตรง hamstring แล้วก็เดินออกจากสนามมานะครับแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นอะไรมากมายโพสต์ลง IG นะครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าเช็คไปเช็คมาเจ็บยาวซะงั้นเลยนะครับ แล้วในช่วงระหว่างที่เจ็บเนี่ยแมนยูก็มีโปรแกรมหนักเหมือนกันครับทั้งเจอเชลซีเจอไลป์ซิกเจออาร์เซนอลเจออิสตันบูลนะครับแล้วก็เอเวอร์ตันโอ้โหแต่ละชื่อแต่ละทีมเนี่ยโหดนะฮะ ก็สำหรับตัวของไบยี่ครับถ้านับตั้งแต่ย้ายมาจาก บียาร์เรอัลเนี่ยหายไปด้วยอาการบาดเจ็บรวมๆวันแล้วนะครับ300 วันแล้วนะเกือบปีนะฮะเพราะว่าแค่เจ็บอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหกระดูกนี่ไม่ไหวจริงๆครับต้องพักอีกแล้ว ยังโชคดีนะครับที่ว่ามีคนที่ขึ้นมาสอดแทรกได้ก็คือทางด้านของอักเซล โตนเซเบ้นะครับทำผลงานได้ดีด้วยนะครับในเกมล่าสุดที่พาแมนยูชนะเปเชได้ 2-1 ก็อาจจะเป็นคนที่ขึ้นมาสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งของแม็กควายและก็ลินเลิฟได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีภาพตอนซ้อมก่อนเกมออกมาครับภาพนี้เลยก็คือตอนที่ตวนเซเบ้และคาวานี่มีบทสนทนากันนะครับกำลังวิ่งจ็อกกิ้งกันคุยกันยืดยาวเป็นนาทีเลยเหมือนกันแค่อ่านปากเนี่ยไม่รู้หรอกว่าคุยเรื่องอะไรกันนะครับแต่เชื่อว่าคาวานี่ก็น่าจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรับมือแนวรุกของเปเชนะฮะว่าแบบเอ็มบัปเป้เจอเอ็มบัปเป้เนี่ยทำยังไงเจอเนย์มาร์ทำไงเจอดิมาเรียมีรูปแบบการเล่นเป็นยังไงนะครับเพราะว่าคาวานี่ก็เคยเป็นเด็กของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาก่อนน่าจะมีข้อมูลน่าจะรู้ไส้รู้พุงเป็นอย่างดีนะครับก็ติวเลยตัวเซเบ้เนี่ยจะกลับมาลงเป็นตัวจริงเนี่ยติวเลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ นะอันนี้คือสื่อเขาคิดกันนะอ่านปากกันปรากฏว่าเฮ้ย ของจริงคือ2คนนี้แม่งคุยกันเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านไหนอร่อย นะฮะเป็นอย่างนั้นไปไม่ใช่นะครับก็น่าจะได้รับคำแนะนำอย่างดีเลยแหละจากนักเตะจอมเก่าอย่างคาวานี่นะครับสำหรับตนเซเบ้ผลงานดีมากนะฮะแล้วก็หวังว่าจะเป็นตัวจริงของเราได้ในอนาคตนะครับผม ส่วนอีกคนที่ก็ฟอร์ม ต้องบอกว่าไม่ได้ดีอะไรเลิศเลอมากมายนะครับแต่ว่าทำประตูชัยให้กับทีมได้ก็คือมาคัส แรชฟอร์ดนะครับผมซึ่งทางริโอเฟอร์ดินานด์ครับอดีตนักเตะของสโมสรก็ได้ออกมาให้ความเห็นบอกว่าแรชฟอร์ดต้องทำยังไงบ้างถึงจะก้าวไปสู่ความเป็น world class ได้นะครับ เฟอร์ดินานด์พูดผ่าน BT Sport ครับเว็บไซต์แล้วก็สื่อของฝรั่งเขานะครับบอกว่าแรชฟอร์ดต้องเพิ่มความเป็นศูนย์หน้าตัวจบเข้าไปอีก ถึงจะเก่งขึ้นนะครับเขายิงประตูสวยๆได้แล้วแต่ถ้าเกิดเขาเพิ่มด้านของลูกยิงแปลกๆเข้าไปบ้างลูกยิงผิดธรรมชาติเข้าไปบ้างเนี่ยเด็กคนนี้จะกลายเป็นโคตรแข้งเลยนะ ความแตกต่างระหว่างแรชฟอร์ดกับเอ็มบัปเป้ก็คือทุกครั้งที่เอ็มบัปเป้ได้บอลเนี่ยผมจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ตลอดเลยต้องแบบเฮ้ยมันจะยิงมันจะยิงนะครับแล้วเพราะว่าเขาหาทางไปกับบอลได้ดีนะครับหาทางพาบอลไปจบสกอร์ได้ตลอดแล้วแรชฟอร์ดก็ต้องพยายามปรับปรุงตัวจุดนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็สิ่งที่เฟอร์ดินานด์เขาบอกเอาไว้ผมเห็นด้วยนะเห็นด้วยกับเฟอร์ดินานด์เลยนะครับเรื่องของการที่เอ็มบัปเป้เนี่ยพาบอลไปจบได้ตลอดเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยถ้าเอ็มบัปเป้ได้บอลคุกคิกคุกคิกขนาดไหนมันจะพาไปตรงหน้าประตูได้ตลอดเลยพาไปยิงได้นะฮะเหมือนเป็นคนที่มี first touch ดีอ่ะเหมือนแบบ กูจะมองเห็นบอลหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ขากูไปก่อนแล้วขากูแตะบอลไปถึงหน้าประตูได้ตลอดนะฮะ จะเกี่ยวบอลไปตรงไหนก็พร้อมยิงได้เสมอนะครับเรื่องรูปร่างอ่ะผมว่า แรชฟอร์ดสู้ได้เรื่องความเร็วแรชฟอร์ดก็พอไหวนะครับเรื่องกายภาพต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากแรชฟอร์ดเอ็มบัปเป้แต่ถ้าเกิดเพิ่มความเด็ดขาดในการจบตรงนี้เข้าไปเนี่ยผมว่าก็น่าจะเบียดกับเอ็มบัปเป้ได้เลยนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยแรชฟอร์ดมีโอกาสเยอะนะครับพาบอลไปแต่ว่าการตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายเรื่อง mentality ต่างๆเนี่ยเหมือนยังลังเลอยู่สมาธิยังไม่ค่อยดีนะครับถ้าเกิดปรับปรุงตรงนี้ได้เอ็มบัปเป้กับเอ็มบัปเป้เหอะแรชฟอร์ดสู้ได้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะสู้ต่อไปสำหรับแรชฟอร์ด MBE ด็อกเตอร์ของเรานะครับผม เรื่องต่อมายังคงอยู่กับกองหน้านะฮะแต่เป็นเรื่องของเจ้าหนูคนนี้ครับเมสันกรีนวูดที่เรายังสงสัยกันว่าเฮ้ยสรุปแล้วเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนนะครับจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้บินไปปารีสกับทีมนะครับก็ยังงงว่า มันเจ็บหรอปะเพราะว่าก่อนเกมยังมีภาพซ้อมอยู่เลยนะครับยังเล่นลิงชิงบอลอย่างเมามันกันอยู่เลย ก่อนเกมโซชาให้เหตุผลว่ากรีนวูดเนี่ยมีอาการล้าๆเล็กน้อยนะครับมีอาการเจ็บนิดหน่อยเป็น niggle นะครับแต่สื่อต่างประเทศก็แอบเชื่อว่าจริงๆอ่ะกรีนวูดน่าจะโดน drop นะโดน drop ซะมากกว่าเพราะว่าเรื่องนอกสนามนะครับ วันนี้ทาง The Guardian ก็เลยเปิดเผยออกมาครับบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการตักเตือนเมสันกรีนวูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการจัดการเวลานะครับเหมือนจะเริ่มออกลายอะไรประมาณนั้นนะครับ สื่อก็บอกว่ากรีนวูดเนี่ยในพักหลังๆหลายๆครั้งนะครับชอบมารายงานตัวกับทีมสายครับมารายงานตัวซ้อมมาเจอผู้จัดการทีมเนี่ยมักจะมาไม่ค่อยตรงเวลานะครับแล้วทีมก็เริ่มจะตักเตือนไปบ้างแล้วหลายๆครั้งนะครับแล้วการที่ไม่ได้ลงเล่นเกม UCL เนี่ยก็น่าจะมาจากเหตุผลด้านนี้เช่นเดียวกัน เรื่องพฤติกรรมนอกสนามนะฮะ ก็หลังจากที่มีข่าวไปพาสาวๆขึ้นห้องที่ไอซ์แลนด์ช่วงเบรกทีมชาตินะครับก็ มีข่าวแง่ลบออกมาบ่อยๆโจมตีนักเตะนะฮะ เราก็ไม่รู้นะว่ากรีนวูด เจ็บจริงไหมหรือว่าโดน drop เพราะว่ามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับแต่ว่า The Guardian รายงานเองก็น่าจะเป็นสื่อที่เชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ สื่อก็จะพยายามเพ่งเล็งเพิ่มเติมนะครับกรีนวูดหลังจากนี้ว่าจะมีการ หลงแสงสีมีการหลุดโผจากการเป็นนักเตะตัวจริงไปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับกรีนวูดเอ้ยอย่าหลุดนะเองมี potential ในการเป็น world class ระดับโลกได้ตอนนี้อายุเพิ่ง 18-19 เองสู้ต่อไปอย่าเพิ่งหลุดตอนนี้นะฮะ โอเคขณะเดียวกันครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างสโมสรก็เลยมีการเปิดเผยออกมานะครับถึงเอกสารการเงินที่นับตั้งแต่ ปีที่แล้วมาจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ที่ผ่านมานะครับออกมาแล้วมันก็แสดงให้เห็นว่ากำไรของสโมสรเนี่ยมันหดหายไปเยอะมากนะครับ ถึง 70 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 3,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโหกำไรหายไปขนาดนี้ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีของสโมสรนะครับในเรื่องของรายได้ทั้งผลกระทบจากโควิด -19 นะครับผลกระทบจากการที่ไม่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนาม ไม่มีแฟนบอลมาเยี่ยมชมโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับการขายของที่ระลึกต่างๆก็ขายไม่ได้รวมถึงผลกระทบจากการที่ไม่ได้ไปเล่น UCL ในปีที่แล้วอีก sponsorship ต่างๆก็หดหายไปนะครับทำให้กำไรของสโมสรเนี่ยตกลงมากว่า 18.8% นะฮะ จากที่เคยได้ 627 ล้านปอนด์เนี่ยเหลือแค่ 509 ล้านปอนด์เท่านั้น นะฮะหายไปเยอะจริงๆนอกจากนั้นครับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นก็เป็น 2 เท่าเลยนะครับตอนนี้มีหนี้สินอยู่ 474 ล้านปอนด์ครับทางนี้ก็มาจากการซื้อนักเตะใหม่ด้วยนะครับซื้อนักเตะใหม่มา 75 ล้านปอนด์นั่นเอง เงินมันหายไปเยอะแยะมากมายเลยจริงๆ ก็ต้องเข้าใจสโมสรนะครับช่วงนี้มันโควิดอ่ะมันเล่นงานหลายทีมซึ่งแมนยูก็เป็นหนึ่งในทีมที่ เหมือนได้รายได้จากพวกสปอนเซอร์เยอะนะครับรายได้จากการขายตั๋วเยอะเพราะว่าความจุเยอะเกือบที่สุดในอังกฤษแล้วนะครับผมสปอนเซอร์เห็นแบบเนี้ยไม่มีแฟนบอลเข้ามาไม่มีการ ถ่ายทอดสดเหมือนปกติเขาก็ถอนไปนะฮะเงินก็หดหายไปตามปกติอยู่แล้วก็เลยทุ่มซื้อมากไม่ได้ ยังดีนะครับมีข่าวดีที่ว่าทางด้านของบริษัท General Motors นะครับหรือว่า GM เจ้าของแบรนด์ Chevrolet นะครับแบรนด์รถยนต์ที่เป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกของเราเนี่ย พร้อมที่จะต่อสัญญาระยะสั้นออกไปนะครับจนถึงปลายปีหน้านะครับเราก็จะเห็น Chevrolet อยู่บนหน้าอกของเราไปจนถึงปลายปีหน้าเลยนะครับตอนแรกสัญญาของ Chevrolet กับแมนยูจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับก็คือทำสัญญากันไว้7ปีด้วยกันยาวๆเลยแล้วก็จะหมดและซัมเมอร์นี้แต่ว่าสโมสรก็ได้ไปเจรจามาเพิ่มเติมอีกครึ่งปีนะครับโดยสัญญาระยะสั้นจะทำให้เราเนี่ยได้เงินมาเพิ่มเติมอีก50ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าส่วนนี้ก็คงต้องผ่อนจ่ายมาเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงเดียว50ล้านนะครับเพราะว่า General Motors เขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เยอะเหมือนกันนะฮะก็จะไปจบในช่วงปลายปีหน้าแทน โดยตอนนี้ครับแมนยูก็กำลังเจรจากับอีกหลายแบรนด์นะครับที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกต่อจาก Chevrolet นะฮะ ก็มีมากี่แบรนด์แล้วล่ะมี Sharp นะฮะที่ผมเห็น list อยู่ มีพวก Sharp มี Vodafone นะฮะเนี่ยมี AIG Aeon แล้วก็มา Chevrolet นะครับหลังจากนี้อยากเป็นแบรนด์ไหนดีล่ะ นะฮะลองให้ความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะครับอยากได้แบรนด์ไหนเป็นแบบคาดอกจะได้เท่ๆนะฮะหลังจากนี้ เพราะว่าหลายๆคนบ่นว่า Chevrolet ไม่สวยเป็นแบบสีเหลืองๆไม่เข้ากับสีแดงดำขาวของสโมสร ก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนิดนึงแมนยูนะฮะโอเคครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยนะครับกด subscribe ด้วยกันนะครับแล้วก็ไปติดตามที่เพจ Instagram ได้รวมไปถึงกระเบนเนมนะครับฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยใครปวดหลังก็ติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเหมือนกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ที่siamsport halftime ครับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ